สวัสดีครับ ไทภูเขียวนะครับ มื้อนี้ก็อาหารถิ่นของเฮานะครับ ก็สิเป็นต้มก้าว คิดฮอดบ้านเกิดเมืองนอนที่อยู่ภูเขียวเฮานะครับ ต้มก้าวแซ่บๆ สูตรดั้งเดิม สูตรสมัยเก่านะครับ บ้านเฮาปีนี้กะฝนดีอยู่นะครับ กะอาหารการกินกะอุดมสมบูรณ์นะครับ อาหารถิ่นของเฮากะคือต้มก้าว คือหม่ำ คือไส้กรอก <coughs> บ่ว่าสิเป็นอาหารพื้นบ้านต่างๆ ห่อหมก หมกหน่อไม้นะครับ ผลหมากรากไม้ก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ กะบ้านเฮามันก็พอส่ำนี้ล่ะครับ ก็พอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน พอประทังชีวิตไปมื้อๆ นะครับ หาเช้ากินค่ำ บ่ว่าสิเป็นกรรมกรชาวไร่ชาวนานะครับ ก็จะมีอาหารตลาดแลง สี่แยกโรงสีเก่า กะผู้ใดอยากมาซื้อก็มาซื้อได้ในราคาถูกๆ นะครับ มีหมู มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ผ่านไปผ่านมาหรือจะเข้าตลาดใหญ่ก็ได้นะครับ หรือจะมาตลาดน้อยก็ได้นะครับ อาหารบ้านเฮา อาหารถิ่นเยอะแยะนะครับ หน้าฝนก็สิมีอึ่ง มีหน่อไม้นะครับ มีหน่อไม้สด มีเห็ดต่างๆ ที่เฮาไปเก็บได้เทิงภู มีผักหวานบ้านนะครับ ผักหวานบ้านก็ไปเก็บเทิงภูคือกัน ก็สิมีเขียด มีอึ่งนะครับ มีเขียดตากแห้ง มีเห็ดต่างๆ เห็ดระโงก เห็ดหลายๆ อย่างทุกชนิด แม่เป้ง มดแดงก็มี โอ้ย บักสะตอกสะตอนะครับ ปลูกได้แล้วบ้านเฮานะครับ ปลาร้าอึ่งนะครับ ปลาร้าอึ่งก็มีแถวเขตอยู่ทางไปชัยภูมินะครับ ก็จะทางไปคอนสวรรค์นะครับ แมงต่างๆ ก็มีแมงทอดนะครับ เห็ดขมนะครับ เห็ดขม เห็ดขอน เห็ดเผาะนะครับ ก็ราคาพอฟังนะครับ ถ้าหน้ามันแท้ๆ มันก็แพงนะครับ ถ้าหน้าออกหน่อยมันก็แพง หน้าออกหลายมันก็ถูกลงนะครับ บ่ว่าสิเป็นผักอีโหล่งอีหลอก บักมุงบักม่วงนะครับ หากินได้ครับบ้านเฮาภูเขียวนะครับ เยอะแยะนะครับ คันกินบ่เบิดก็เอาไปถนอมไว้เป็นบักม่วงแผ่นนะครับ แม้กระทั่งน้ำยานาง เวลาเฮาสิแกงหน่อไม้ หมกหน่อไม้นะครับ หรือเก็บหน่อไม้มาสดๆ นะครับ เอามาแกงก็มีพร้อม มีครบเบิด มีน้ำยานางพร้อม บักทง บักถั่ว บักบกนะครับ บักบกบ้านเฮาก็หลายนะครับ อยู่ในป่า ผู้ใดก็ไปเก็บมาผ่าเอานะครับ ปลาแห้ง ปลาหยังนะครับ ปลาที่ได้หลายๆ ก็สิมานำมาตากแห้ง บ่ว่าสิเป็น หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ปี๊บ หน่อไม้ซิ่งนะครับ เนื้อหนังโครงหนังควายนะครับ ก็มีเบิดนะครับ ผู้ใดคิดฮอดบ้านเฮาก็กลับมา กลับมาซิม กลับมายาม กลับมาซื้อนะครับ มันนะครับ มันแก้วก็มีนะครับ มันอันนี้ก็มี มันแดง มันขาวนะครับ เยอะแยะไปเบิดนะครับ แม้กระทั่งบักทุเรียนนะครับ บักทุเรียนก็มีครับ อยู่เทิงตำบลธาตุทองพุ้นล่ะครับ บักน้อยบักใหญ่เลยครับ แต่ตอนนี้ปีนี้มันวายแล้ว ปีหน้าค่อยกินใหม่กันเนาะ ค่อยขึ้นมาเที่ยวกันนะครับ บ้านเฮาก็มีทุเรียนนะครับ ปลูกทุเรียน ปลูกสะตอนะครับ ยามประเพณีเข้าพรรษาก็มาชมนะครับ ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา อีกจักหน่อยก็สิออกพรรษาอีกนะครับ ออกพรรษาก็สิมีประเพณีออกพรรษาอีกนะครับ แล้วสิ่งที่โดดเด่นที่สุดครับ ตอนนี้ก็คือผ้าขาวม้านะครับ ผ้าขาวม้า 11 สีอำเภอภูเขียวนะครับ ตอนนี้กำลังส่งเสริมกันให้ผลิตกันทุกหมู่บ้านเป็น 11 สี 11 ตำบลนะครับ ของอำเภอภูเขียวนะครับ แต่ละลวดลายนะครับ ก็ที่เป็นเอกลักษณ์ของตำบลต่างๆนะครับ ที่มีสีสันฉูดฉาดสดใสนะครับ ตอนนี้กำลังฮิตกันเอาไปตัดเสื้อตัดกระโปรงนุ่งกันนะครับ ให้มันเป็นผ้าพื้นถิ่นของอำเภอภูเขียวนะครับ ทุกตำบลเลยนะครับ จะเน้นคำว่า 11 สี 11 ตำบลนะครับ ผู้ใดมาเที่ยวก็มาซื้อกันได้นะครับ ที่อำเภอภูเขียวครับ